ครับสำหรับบริการทันตกรรมนี่เป็นหนึ่งในสิทธิประโยชน์ในระบบหลักประกันสุขภาพแห่งชาตินะครับแต่ที่ผ่านมาเนี่ยเราพบว่าอัตราการเข้าถึงสิทธิประโยชน์ด้านทันตกรรมมีไม่ถึง10%นะดังนั้นเนี่ยสปสช.ก็ พยายามที่จะหาวิธีการนะครับแล้วก็ภายใต้คณะกรรมการหลักประกันสุขภาพแห่งชาติก็มีดำริว่าเราน่าจะหาวิธีการใหม่ๆนะครับปกติเนี่ยแม้ว่าการไปรับบริการทันตกรรมเนี่ยจะไม่เสียค่าใช้จ่ายแต่ว่าประชาชนที่เข้าถึงเนี่ยอาจจะต้องเสียค่าใช้จ่ายทางอ้อมไม่ว่าจะเป็นค่ารถค่าเสียเวลานะครับดังนั้นวิธีการหนึ่งที่เราทำเนี่ยอันที่หนึ่งคือเราพยายามเอาบริการเนี่ยไปหาประชาชน เราเริ่มแล้วโดยใช้รถทันตกรรมเคลื่อนที่นะครับแล้วก็เราพยายามจะหาคลินิกทันตกรรมเอกชนเนี่ยเข้ามาเสริมในระบบนะครับคราวนี้ บริการทันตกรรมเนี่ยมีคุณหมออย่างเดียวก็ไม่พอต้องมียูนิตทำฟันด้วยแล้วก็ต้องมีผู้ช่วยด้วยแล้วก็ดูว่าพื้นที่ที่มีทั้ง3สิ่ง3องค์ประกอบพร้อมกันและยังมี ที่ว่างในการให้บริการมีที่ไหนบ้างหนึ่งในนั้นคือโรงเรียนทันตแพทย์นะครับดังนั้นตอนนี้วันนี้เรามาที่ สำนักทันตแพทย์นะครับที่มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงเนี่ยมาที่เนี่ย ท่านก็มีเจตนารมณ์เดียวกันนะครับแล้วก็มีปัจจุบันเนี่ยอันที่หนึ่งคือเปิดรับให้บริการผู้ป่วยในระบบหลักประกันสุขภาพแห่งชาติก็คือว่าท่านดูแล3ตำบลรอบๆท่านก็ให้ ชาวบ้านเนี่ยมารับบริการที่นี่ได้ด้วยอันที่2ก็คือท่านมีบริการทันตกรรมเคลื่อนที่ออกไปยังจุดที่ประชาชนยังเข้าไม่ถึงบริการหรือว่ายากที่จะเข้ามาด้วยวิธีการอย่างนี้เนี่ยนะครับก็จะทำให้การเข้าถึงบริการเนี่ยเป็นไปได้ด้วยความทั่วถึงนะครับแล้วก็เราก็เข้าไปดูระบบภายในโรงพยาบาลด้วยนะครับว่าถึงแม้ว่าจะเป็นมหาวิทยาลัยที่อยู่ต่างจังหวัดแต่เทคโนโลยี และความรู้ทางวิชาการนะครับและความพร้อมเนี่ยเกิน 100%